โอ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ไม่ต้อง
เอ้าทำไมอะคะ
พี่เปิดร้านใหม่อ่ะพี่ไม่รู้อะไรซะละ เย็บป้านั่นน่ะปากร้ายจะตายใครๆเขาก็เกลียดแกกันทั้งนั้นแหละ
แต่ว่าตอนนี้ป้าเขาเจ็บนะคะไม่ช่วยไม่ได้อะยังไงก็ต้องช่วย
เตือนไม่ฟังเดี๋ยวก็รู้
ป้าคะไหวไหมคะหนูช่วยนะคะ
โอ๊ย โอ๊ย หยุดนะนี่เธอจะทำอะไรหน่อยคิดจะขโมยเงินฉันเหรอนางมิจฉาชีพ
ไม่ใช่นะคะคุณป้าคือหนูอ่ะจะช่วยเก็บคืนคุณป้าค่ะ
ไม่ต้องทำมาเป็นพูดดีคนสมัยนี้ไว้ใจไม่ได้หลีกไปฉันจะเดิน
อ้าว
พี่ เห็นไหมฉันเตือนพี่แล้วพี่ไม่เชื่อฉันเอง
แม่ เอานั่งก่อนครับ
โอ้ย โอ้ย
แม่เป็นอะไรมาครับเนี่ย
ก็หลมมาสิแถมยังไม่มีใครช่วยแม่เลย
ก็แม่ไปด่าคนเขาไว้ทั่ว คนเขาก็กลัวแม่กันหมดแล้วครับ
แกจะมารู้อะไร ตอนแรกอ่ะมันไม่ช่วยแต่พอมันเห็นกระเป๋าแม่ตกอ่ะ มันก็รีบเข้ามาช่วยกันใหญ่เลย
เอาเถอะแม่ เดี๋ยวผมไปหายามาทาให้นะครับ
ก็เพราะแกนั่นแหละ ไม่รู้จักหาสะใภ้ให้แม่สักที ถ้ามีสะใภ้อ่ะแม่จะได้ให้เขาพาแม่ไปไหนต่อไหน แม่จะได้ไม่ต้องไปไหนคนเดียวแบบนี้
แม่อย่ามาพูดเลยครับ ผมพาแฟนมาไหว้แม่กี่คน แม่ก็ไม่ถูกใจ แถมยังตั้งป้อมรังเกียจเขาทุกคนเลย
ก็แกหาแฟนไม่ได้เรื่อง แม่บอกแล้วไงว่าคนที่จะมาเป็นสะใภ้เจ้าของตลาดอย่างแม่น่ะ ต้องเป็นกุลสตรีเท่านั้น
แฟนผมมาเป็นกุลสตรีทุกคนครับ แต่แม่ก็ไม่พอใจสักที
กุลสตรีอะไรพูดก็เสียงดังแต่งตัวก็โป๊ยังกับผู้หญิงหากินแน่
นี่ไง แม่ก็เป็นซะอย่างเงี้ย ถ้าแม่อยากให้ผมแต่งงานนะครับ แม่ก็ไปหาสะใภ้มาเองแล้วกัน
ดูทำสิ พูดไม่กี่คำก็เดินหนีแล้วแม่พูดจริงไหมล่ะ ถ้าปล่อยให้หาเมียเอง ก็ได้ผู้หญิงที่คอยจับผู้ชายนั่นแหละ ทำอะไรอ่ะไม่ได้ยังใจเลยไอ้ลูกคนเนี้ย
เดี๋ยวเรากินข้าวกันร้านนี้แล้วกันนะครับแม่จะได้ไม่ต้องกลับไปทำข้าวที่บ้าน
รับอะไรดีคะ
เอากะเพราหมูสับสองจานครับขอไข่ดาวด้วยนะครับ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ โอ๊ย โอ๊ย
เอ้ย คุณเป็นไรไหมครับ
ไปจับตัวมันทำไมเฮ้ยตาบาสปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
แม่ทำไมแม่ทำอย่างนั้นน่ะ
ก็ใครใช้ให้บาสไปจับตัวแม่ค้าสกปรกคนนี้ล่ะไม่เกี่ยวไม่กินมาแล้วไปกลับบ้าน
แต่เรายังไม่ได้กินข้าวเลยนะแม่
ไม่กินไปกลับบ้านแม่บอกให้กลับก็กลับเร็วเขาสิ
ขอโทษด้วยนะครับ
ไปมองมันทำไมกลับบ้าน
แม่ค้าเก็บตังค่ะ ฉันวางเงินไปนี่นะ ไปก่อนนะพี่
ให้ผมช่วยนะครับ
คุณ ขอบคุณนะคะ แต่ว่า อย่าดีกว่าค่ะ ถ้าแม่คุณมาเห็นเนี่ย เดี๋ยวเขาว่าฉันอีกค่ะ
หืมแกคิดจะอ่อยลูกชายฉันเหรอนางแม่ค้า
ผมต้องขอโทษแทนแม่ผมด้วยนะครับ ไม่ทราบว่าคุณพอจะทำข้าวผัดหมูให้ผมสักจานได้ไหมครับ
แน่ใจนะคะ ว่าจะนั่งทานได้อะ
ครับแม่ผมไม่ได้มาด้วยหรอก
<laughs> ถ้างั้นรอสักครู่นะคะ
คิดเงินได้เลยครับ
40 บาทค่ะ
อาหารอร่อยมากเลยครับไว้วันหลังผมจะมาทานอีกนะครับ
ขอบคุณนะคะ
หล่อนกล้าดียังไงมาอ่อยลูกชายฉัน หล่อนต้องโดนแบบนี้
คุณป้าคะ คุณป้าทำแบบนี้ทำไมอะคะ
ก็ใครใช้ให้หล่อนมายุ่งกับลูกชายฉันล่ะรู้ไว้ด้วยนะฉันไม่ยอมรับหล่อนมาเป็นสะใภ้ฉันแน่นอน
คุณป้าคะ หนูว่าคุณป้าเข้าใจผิดแล้วนะคะ หนูไม่เคยคิดแบบนั้นเลย
ฉันไม่เชื่อหล่อนหรอกอยากจำไว้นะเธอจะมาอ่อยลูกชายฉันอีกถ้าไม่งั้นน่ะฉันจะให้คนมาพังร้านหล่อนและจะไล่ที่หล่อนไม่ให้หล่อนมีที่ทำมาหากินเลยไม่เชื่อก็คอยดูเฮ้ย ให้มันรู้ซะมั่ง ว่าไข่เป็นไข่ กระเป๋าฉัน กระเป๋าฉันช่วยด้วยช่วยด้วย
สมน้ำหน้า พี่บิวมาช่วยไอ้ป้านี่ทำไมอะ
ยุ่งไม่เข้าเรื่องดีนัก
เฮ้ย คุณป้า คุณป้าคะ คุณป้า คุณป้า
แม่แม่ครับ แม่
คุณป้า
แม่
คุณป้าคะ
แม่ครับ
คุณป้า นี่คุณป้าออกจากโรงพยาบาลแล้วเหรอคะ
เพิ่งออกวันนี้แหละ คือป้าอยากจะมาขอบใจหนูน่ะถ้าไม่ได้หนูช่วยไว้อะป้าคงตายไปแล้ว
ไม่เป็นไรเลยค่ะ แค่คุณป้าปลอดภัยเนี่ยก็ดีแล้วค่ะ
เออ หนูช่วยทำคะน้าหมูกรอบราดข้าวให้ป้ากินหน่อยสิหลายวันเนี่ยป้ากินแต่อาหารโรงพยาบาลอ่ะมันไม่อร่อยเลย
ได้เลยค่ะคุณป้า รอสักครู่นะคะ นี่ค่ะ
หนูนี่ขยันดีนะ รสมือก็ดีด้วย เดี๋ยวว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะป้าขอตอบแทนหนูบ้างได้ไหม ป้าจะเปิดร้านอาหารให้ใหญ่กว่านี้แล้วก็ติดแอร์ให้ด้วยแล้วก็จ้างเด็กมาช่วยดีไหม
คุณป้าคะ ที่หนูช่วยคุณป้าเนี่ย หนูไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนเลยนะคะ ถ้าคุณป้าจะให้รางวัลหนู หนูขอแค่อย่างเดียวเลยค่ะ
หนูอยากได้อะไรบอกป้ามาเดี๋ยวป้าให้
<laughs> หนูขอแค่คุณป้าอย่าดุหนูอีกก็พอค่ะ
ได้สิไม่มีปัญหา แต่เธอไม่อยากเปิดร้านให้ใหญ่กว่านี้เหรอเธอไม่เสียดายเหรอ
ไม่เสียดายเลยค่ะ
เธอนี่เป็นคนดีจริงๆเลยฉันชอบ
นี่ค่ะ
บางทีฉันอาจจะต้องเปิดใจยอมรับสะใภ้ยากจนคนนี้ เพราะเขาทำให้ฉันรู้ว่า ฉันควรจะทำดีกับคนอื่นไม่เลือกว่ารวยหรือจน
เรียบร้อยค่ะ
ที่รักจ๊ะแต่งตัวเสร็จหรือยังจ๊ะ
วิวทำยังไงดี
รีบสวมหน้ากากเร็วเข้าค่ะ มาค่ะ
ที่รักจ๋าผมอยากเห็นหน้าที่รักใจจะขาดแล้วอะถ้าที่รักไม่เปิดให้ผมเนี่ยนะผมจะพังประตูเข้าไปแล้วนะ
คุณนี่ใจร้อนจริงๆเลย
ผมจะไปหาเจ้าสาวของผมหลีกไป
เฮ้ยไม่ได้ค่ะฝรั่งเนี่ยเขาเชื่อกันว่าถ้าปล่อยให้เจ้าบ่าวเห็นชุดเจ้าสาวก่อนพิธีเริ่มเนี่ยมันจะมีเคราะห์ร้ายเกิดขึ้นนะคะ
โอ้ยแต่ฉันเป็นคนไทยไม่ใช่ฝรั่งหลบไปเลย
โอ้ย คนไทยเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลยค่ะธรรมเนียมโบราณเนี่ยเขาบอกว่าบ่าวสาวเนี่ยห้ามเจอหน้ากันก่อนวันแต่งงาน 3-7 วันคุณไม่รู้เลยเหรอ
โอ้ยใครมันจะไปอดใจไหวแล้ววะ
โอ้ยคุณออกไปก่อนเถอะเดี๋ยวพอถึงฤกษ์แล้วเนี่ยฉันจะพาเจ้าสาวไปส่ง
เออเอาไงก็ได้วะ
เขาไปแล้วค่ะ
โล่งอก
ใส่ถุงมือด้วยนะคะเขาเนี่ยจะได้ไม่เห็นมือเหี่ยวๆของเรา
ถ้าไม่ได้เธออะ ฉันทำอะไรไม่ถูกเลยจริงๆ
หนูบอกแล้วไงคะว่าหนูเนี่ยจะช่วยคุณป้าจนสุดความสามารถของหนูเลยยังไงงานแต่งของคุณป้าเนี่ยก็จะต้องสำเร็จลุล่วงแน่นอนค่ะ
ขอบใจเธอมากนะ
ทีนี้ก็พร้อมแล้วนะคะเราไปแท่นพิธีกันเถอะค่ะ
จ้ะ
อุ้ยสวยจังเลยอะฝัน
จริงด้วย แต่ว่ามองไม่เห็นหน้าเจ้าสาวเลยอะ
คุณเบ คุณจะรับคุณดาเป็นภรรยาของคุณ จะรักและซื่อสัตย์ต่อเธอ ทั้งในยามทุกข์และยามสุข จะรักและให้เกียรติต่อเธอเป็นจนชั่วชีวิตหรือไม่
แน่นอนครับ
คุณดา คุณจะรับคุณเบเป็นสามี จะรักและซื่อสัตย์ต่อเขา ทั้งในยามทุกข์และยามสุข จะรักและให้เกียรติต่อเขา ไปจนชั่วชีวิตหรือไม่
ค่ะ ฉันจะตอบแทนการกระทำของเจ้าบ่าวคนนี้สุดความสามารถเลยค่ะ
อุ้ย เสียงเขาดูแปลกๆเนอะฟังแล้วขนลุกอะ
เธอก็เวอร์ฉันก็ว่าปกติดีนะ
ตอนนี้ขอเชิญให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวแลกแหวนกันได้ครับ คุณ จุ่มพิษที่มือก็พอครับ
อุ๊ยทำไมใจร้อนจัง คุณไม่อาบน้ำก่อนเหรอคะ
นี่คุณก็รู้ว่าผมอดใจไม่ไหวแล้ว ตั้งแต่ที่ผมได้เจอคุณครั้งแรกเนี่ยนะ ผมเฝ้าฝันถึงงานแต่งงานมากขนาดไหนอะนะ
แต่ฉันไม่เคยอ่ะ ฉันขอทำใจก่อนได้ไหม คุณไปอาบน้ำก่อนนะที่รัก
เออก็ได้ เดี๋ยวผมมา
นี่ค่ะ ยานอนหลับอย่างแรง แต่คุณป้าอย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันตายพอดี
ปลายช้อนใช่ไหม
ค่ะ เดี๋ยวหนูรออยู่หน้าประตูนี่นะคะ มีอะไรเรียกหนูได้เลยนะคะ
จ้ะจ้ะ ดื่มไวน์กันก่อนนะคะที่รัก
ได้สิครับ <laughs>
<laughs> เพีย
Yes. <laughs> อืม เรียบร้อยครับ ทีนี้เนี่ยผมว่าเรามาเริ่มเรื่องของเราสองคนต่อดีกว่านะครับ <laughs>
ที่รัก ตายหรือยังคะ บิลเรียบร้อยแล้ว <laughs>
ที่รัก เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะคุณทำเมียผมได้ไงอ่ะ อ๋อ <laughs> หรือว่าที่รักจะชอบความรุนแรงแล้วทำไมที่รักไม่บอกล่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำให้แบบที่รักหรือไม่ลงเลย
คนที่ลืมไม่ลงอ่ะน่าจะเป็นแกมากกว่า
เฮ้ย เฮ้ยไอ้แกเฮ้ยทำงี้ได้ไงวะเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยปล่อยฉันนะเว้ยเฮ้ยปล่อยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยนี่พวกแกสองคนเป็นใครวะเฮ้ยปล่อยฉันนะเว้ยเฮ้ยปล่อย ทำกับฉันอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
ฉันก็คือแม่ ที่สูญเสียลูกสาวไป ที่ดันไปหลงรักผู้ชายใจดำอย่างแก
ลูกสาวอะไรของแกไอ้แกฉันไม่รู้จักเฮ้ยปล่อยฉันดิวะปล่อย
แกจำไม่ได้เหรอเด็กสาวฝึกงานที่แกหลอกไปฟันจนท้องและแกก็ไม่ยอมรับเป็นพ่อไง
พี่เมย์ พี่เมย์ พี่เมย์
อะไร
พี่เมย์พี่จะทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะพี่ต้องรับผิดชอบสิ
เนี่ย คนอย่างเธอเนี่ยไปนอนมากับใครบ้างก็ไม่รู้แล้วจะให้ฉันรับเป็นพ่อเด็กเนี่ยนะฝันไปเถอะ
ฉันมีพี่แค่คนเดียวอ่ะฉันไม่เคยนอนกับใครเลยนะ แล้วพี่ก็เป็นผู้ชายคนแรกของฉันด้วยอ่ะ
ผู้หญิงดีๆที่ไหนเขานอนกับผู้ชายง่ายๆแบบแกวะฮะออกไปได้นะไป
พี่เมย์ ถ้าไม่มีพี่อะฉันอยู่ไม่ได้นะ
เนี่ยอยู่ไม่ได้ก็ไปตายไปฮะทีนี้ออกไปได้ยังไป
ไม่อะฉันจะอยู่ที่นี่
งั้นก็ตามใจอยากอยู่ก็อยู่ไป
พี่เมย์ พี่จะไปไหนอะ
ก็ไปในที่ที่มันไม่มีแกไงถามได้
ไม่นะฉันไม่ให้พี่ไปไหนทั้งนั้นนะ พี่เมย์
ผู้หญิงแบบแกเนี่ยนะ ไม่ควรมาแต่งงานกับฉันเลยสักนิดถ้าอยากเก็บลูกไว้เนี่ยก็เลี้ยงให้เป็นคนเดียวเถอะ
พี่เมย์ พี่เมย์ ทำไมพี่ทำกับฉันแบบนี้
กลับมาแล้วเหรอลูก
แม่
ทำไม ร้องไห้ทำไมใครทำอะไรลูกบอกแม่มา
พี่เมย์เขาไม่รักหนูแล้วเหรอแม่ พอหนูบอกว่าหนูท้องอะ เขาก็ไม่ยอมรับเป็นพ่อเด็กอะ เขาไล่ให้หนูไปตาย แม่หนูจะทำไงดีอะ
ไม่ต้องเสียใจลูก ลูกไม่มีใครแต่ให้จำไว้ว่ายังมีแม่เด็กในท้องก็หลานของแม่ไม่มีใครเลี้ยงเดี๋ยวแม่เลี้ยงเองนะลูกนะ เปอร์แม่ทำกับข้าวเสร็จแล้วออกมากินข้าวกันดีกว่าลูก แม่เข้าไปนะ ไม่นะ ลูกแม่ โธ่ ลูกแม่ ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมต้องทำลายชีวิตตัวเอง เพื่อไอ้ผู้ชายเฮงซวยคนนั้นไอ้สารเลว มันจะไปรู้สึกหรือสาอะไร นอกจาก มันจะต้องได้รับบทเรียนราคาแพง แม่จะแก้แค้นให้ลูกเอง ไอ้สารเลว มันจะไม่ลืมลูกไปจนชั่วชีวิตของมัน ลูกสาวฉันฆ่าตัวตาย หลังจากที่แกบอกให้ไปตายวันนี้ฉันจะมาแก้แค้นให้ลูกสาวฉัน
มีไม่เอามีผมกลัวแล้วกลัวแล้วปล่อยดิวะปล่อยฉัน
ฉันจะทำให้แก ไม่ไปทำใครท้องอีกไง
ผมขอโทษผมกลัวแล้วผมกลัวแล้วผมกลัวแล้ว
ตามมันไป หยุดนะแกจะหนีไปไหน กรรมใดใครก่อก็ต้องชดใช้ แม่แก้แค้นให้ลูกแล้วนะ เออ
หนูไปก่อนนะคะแม่